เตี้ยว เตี้ยวติ้วเสียสละให้น้องเหรอ โอ้ยติ้วเก่งจังเลยติ้วเสียสละให้บัวขาวน้อยเหรอ ให้บัวน้อยบัวน้อยพี่ติ้วเสียสละให้นอนข้างบนเหรอ อ๋อ อ๋อสบายจังเลยพี่ติ้วเสียสละให้นอนข้างบนด้วย เอามีพี่ลี่นอนตรงนี้ด้วยแหละยายดูสิ พี่ลี่ก็มีนะเนี่ย อ้าวมีพี่ลี่ด้วยพี่ลี่ก็อยู่บนนี้ด้วยนะยายนะ เตียวงับ เตียวเบาครับ เตียวเบาครับ เตียว เตียวเตียว เตียวเบาครับเตียวเบาครับเตียวเบาครับ